สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy SAMSUNG Channel นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาตัวแอปพลิเคชัน Line เด้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Line YouTube Google Chrome ที่มีอาการเข้าใช้งานแล้วก็มันเด้งออกเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่ามันเกิดจากปัญหาจากแอปพลิเคชันนะครับ Android System WebView นะครับ ที่มีการอัปเดตมาแล้วทำให้ตัวแอปเหล่านี้นะครับ การใช้งานที่ผิดปกติไปนะครับโอเคครับ คลิปนี้เราจะแก้ไขปัญหาตัวนี้กันนะครับผม นี่นะครับ เวลาเราเข้าไปตัวแอปพลิเคชัน Line นะครับ ก็จะมีปัญหานะครับ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ก็จะเด้งออกนะครับ ก็มีหลาย ๆ แอปนะครับ ที่เป็นอย่างเช่น Line YouTube นะครับ Google Chrome นะครับ ก็จะมีลักษณะเดียวกันนะครับ เข้าไปใช้งานแล้วก็จะเด้งออกนะครับ วิธีแก้ปัญหานะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัว Play Store นะครับผมจากนั้นนะครับให้เราพิมพ์ค้นหาตัวแอปพลิเคชันนะครับ Android System WebView นะครับ หลังจากนั้นเลือก Android System WebView นะครับ แล้วก็เลือกกดอัปเดตตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านไหนนะครับใช้งานตัวแอปพลิเคชัน Chrome แล้วมีปัญหาก็ทำวิธีเดียวกันนะครับ เข้า Google Play Store นะครับ แล้วก็ค้นหาตัว Chrome แล้วก็กดอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ตัวแอปพลิเคชัน YouTube ก็เหมือนกันนะครับ เวลาเข้าไปแล้วก็ไม่สามารถดูได้นะครับ เด้งออกอย่างเงี้ยก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ก็คืออัปเดตตัว Android System WebView ก่อนนะครับโอเคครับ เมื่อเราอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองเปิดใช้งานตัวแอปพลิเคชัน Line อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวแอปพลิเคชัน Line นะครับ หลังจากเราอัปเดตตัว Android System WebView แล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานตัวแอปพลิเคชัน Line ได้ปกตินะครับและตัว Chrome นะครับ ก็ให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับโอเคครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถแก้ปัญหาตัว Line เด้ง YouTube Chrome เด้งได้แล้วนะครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ